สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทิป เอ็ม เจ นะคะ วันนี้กับภารกิจพิเศษนะคะ เปิดบูธแนะนำผลิตภัณฑ์ เอ็ม เจ ซึ่งเป็นวันที่สองในการทำงานนะคะของทิป เอ็ม เจ เพราะเริ่มตั้งแต่เมื่อวานเนาะ คือวันวันแรกก็คือเมื่อวานวันที่เจ็ดเนาะ วันนี้วันที่แปดก็เป็นวันที่สองของการทำงานนะคะเอ่อเปิดบูธแนะนำผลิตภัณฑ์ เอ็ม เจ นะคะ ที่ศูนย์การคณะสงฆ์ภาคสิบ ซึ่งเป็นกิจกรรมพิเศษของ เอ็ม เจ นะคะ ที่ได้มาเรียกว่า พบปะเนาะกับครูบาอาจารย์ท่านลูกค้านะคะ เพราะว่าเป็นการประชุมที่คณะสงฆ์จะมารวมตัวกันนะคะ ซึ่งอุบลราชธานีเป็นจังหวัดใหญ่นะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นสี่กลุ่มนะคะ สี่กลุ่มใหญ่ๆ เมื่อวานผ่านไปแล้วกลุ่มที่หนึ่ง วันนี้กลุ่มที่สองนะคะ ทิป เอ็ม เจ ก็พร้อมแล้วนะคะ กับการต้อนรับนะคะ คณะสงฆ์ครูบาอาจารย์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนน้ำชากาแฟตอนนี้ฝ่ายหนุ่มๆของเรากำลังเขาเรียกอะไรนะ <laughs> เพื่อเพื่อพร้อมกับการต้อนรับเพราะเดี๋ยวท่านเอ่อว่างจากฉันเพลเนาะท่านก็จะมาเดินนะคะ เยี่ยมชมนะคะ มาแวะเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์นะคะของ เอ็ม เจ ซึ่งวันนี้ถามว่าก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนทุกครั้งเลยนะคะสำหรับการเปิดบูธที่นี่ความดังความเย็นความสว่าง นะคะ ความดังแบบสูงๆนะคะ หรือจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ของเราที่จาก คนขายอะไรแล้วเรียกว่าความดังความสว่างมาเป็น หมอนวดแต่ไม่ใช่ทิปนวดเองนะคะ เป็น เอ็ม เจ Massage นะคะ ซึ่งตรงโจทย์ถามว่าตรงโจทย์นะคะ ถ้าลูกค้าครูบาอาจารย์ ดีมากๆเลยดีกว่าเนาะ เมื่อวานนี้ก็ได้การตอบรับนะคะ ที่ดีเยี่ยมนะคะ ของตัว เอ็ม เจ Massage เราซึ่งให้มาทดลองนะคะ ลองเรียกว่ามานั่ง เทสเนาะในการใช้งานนะคะ เป็นการนวดผ่อนคลายนะคะ ซึ่งได้ทุกสัดส่วนเลย หัวเท้าไหล่หลังนะคะ ก็คือที่มานวดไปนี่ถึงก็บอกอืมได้แรงเลยนะคะ เวลาหลังจากที่ปวดเมื่อยจากการประชุมมาก็มา ทดสอบได้นะคะ อันนี้เป็นการบริการนะคะ ให้กับท่านลูกค้าครูบาอาจารย์ได้มาเห็นตัวจริงๆของ เอ็ม เจ Massage เรา หรือจะเป็นตัวนี้นะคะที่ออกมาใหม่พรีเมียมนะคะ เป็นเรียกว่าใส่ขาตั้งก็ได้ หรือจะใช้เป็นยกเคลื่อนย้ายก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่นะคะของ เอ็ม เจ ที่มาแทนเอ่อจะเรียกว่ามาแทนก็ไม่ใช่มาเพิ่มดีกว่าเนาะเพิ่มนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ในการใช้งานสำหรับการใช้งานอบรมนะคะ ซึ่งก็ครบฟังก์ชัน ก็เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มนะคะ อย่างที่บอกเนาะไม่รู้จะ present อะไรก่อนเลย หรือกระทั่งนะคะ สินค้าที่ขายดีมาเรียกว่า ยอดขายตั้งแต่พัดลมไอเย็นนะคะ หรือจะเป็นไฮเบโซลาร์เซลล์ซึ่งเมื่อวานก็มีการตอบรับนะคะไฮเบโซลาร์เซลล์ของเรานี่เป็นสินค้าที่ตรงโจทย์เลย อันนี้ถามว่าตรงโจทย์ครูบาอาจารย์เลย เพราะว่า ส่องไปได้ถึง นู่นนะคะ หน้าบ้านยอดพระธาตุสูงๆนะคะสำหรับตัวไฮเบโซลาร์เซลล์ซึ่งเป็นตัวขายดีนะคะของ เอ็ม เจ ซึ่งทำมาโดยเฉพาะใช้คำว่าโดยเฉพาะเลยมีที่ เอ็ม เจ เราที่เดียวเลยนะคะสำหรับตัวไฮเบโซลาร์เซลล์ซึ่งตัวนี้อุโบสถนะคะ วิหารนะคะ สว่างไสวค่าไฟเท่ากับศูนย์ก็อย่างที่บอกค่ะ ผลิตภัณฑ์เรามาเพียบกระทั่ง robot new robot ของเรานะคะ สิบสอง นิ้ว อันนี้ยิ่งโดนใจเพราะเป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งเนาะที่ขายดีก็อย่างที่บอกนะคะเพราะ เอ็ม เจ เราปีนี้ หนุ่มๆจะเยอะนะคะ สาวๆสาวเหลือน้อยก็จะน้อยหน่อย เดี๋ยวนี้หนุ่มๆเขาไฟแรงนะคะ เมื่อวานฟาดไปห้าออเดอร์เลยนะคะ คือแบบ ได้รับการตอบรับเนาะจากครูบาอาจารย์ค่ะอย่างที่บอกนี่หนุ่มๆจัดบูธเองเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ทำป้ายทำอะไรก็คือวางแผนงานเพราะปีนี้อย่างที่บอกประชุมตรงกันหลายที่เนาะก็เลยทำให้การสาวๆไม่สามารถมาช่วยคุณทิพย์ เอ็ม เจ ได้เหลือแต่สาวเหลือน้อยนะคะ แล้วก็หนุ่มๆปีนี้เขาก็ ทำให้เห็นเลยว่าไม่ด้อยสาวๆของ เอ็ม เจ เหมือนกันนะคะ ในการทำงานก็ยังไงก็กราบนิมนต์นะคะครูบาอาจารย์เนาะเข้ามารับนะคะ น้ำชากาแฟนะคะ ปีนี้ที่เตรียมมาโอ้โหแทบจะครบที่ครูบาอาจารย์ request request มาเลย มีทั้งเก๊กฮวย มีทั้งน้ำขิงนะคะ มีกาแฟเย็นเอ่อกาแฟกาแฟดำกาแฟ three in one คือสารพัดที่ครูบาอาจารย์ request มาที่เตรียมมาให้หมด ก็กราบนิมนต์มารับได้เลยนะคะ เรียกว่ายินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งเลยเข้ามานั่งทักทายพูดคุยกันเนาะมาสัมผัสกันว่า เอ็ม เจ เราเป็นยังไงผลิตภัณฑ์ดีแค่ไหน แล้วก็ไปพิจารณานะคะ ว่าตรงโจทย์โดนใจตรงไหนก็โทรกลิ้งเลยค่ะ เราจะส่งถึงที่ทั่วไทยเลยนะคะ เรียกว่าทั่วไทยกันจริงๆเหนือใต้ออกตกยังไงก็ กราบนิมนต์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการเปิดบูธแนะนำผลิตภัณฑ์ เอ็ม เจ ของ เอ็ม เจ นะคะ สวัสดีค่ะ